ก็สวัสดีครับ เป็นช่วงปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เป็น PC นะครับ พนักงาน PC ก็คือขายของในการโปรโมทแบรนด์สินค้านะครับ การประสบการณ์ผมแค่อายุ 18 ปีที่ผ่านมา ก็ทำอะไรหลายอย่างในอายุ 18 เป็นเสิร์ฟบ้าง เป็นแมคโครในสินค้าในห้างใหญ่ แต่ผมก็ไม่อยากบอกว่าที่ไหนนะ แต่ผมก็มาเล่าประสบการณ์เป็น PC แล้วกันนะครับ โอเค เริ่มแรกตอนที่เราจะเข้างานก็คือ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้านี่ก็ต้องไป 6:30 มันมีกะเช้าและกะบ่าย เราก็ต้องตื่นไปรีบไปให้ทัน ก่อนมันจะสายเวลา นี่ครับ มาก่อนได้เปรียบ ไม่ใช่ อันนี้คือมาก่อนเวลา คือดักเวลาไว้ ตอนนี้ผมกำลังรีบก่อนที่เข้าบ่าย เพราะว่ามันมี2ชั้น เราก็ต้องรีบลงขับรถ นี่ครับ ก็ข้างๆไกลอยู่ การเดินทางก็ใช้ประมาณ10 นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ทำงานแล้วครับ ก็จะจอดรถที่ไว้ที่ร่มๆหน่อยที่แดด นี่ตรงนี้เลย ก็น่าจะรู้ตรงที่ไหน โอเค แล้วก็พร้อมจะเข้างาน มันก็ใกล้จะสายแล้ว ไม่ต้องรีบ แถวนี้ก็รถเต็มเลยที่จอด กะบ่ายน่าโชคร้ายหน่อย เพราะไม่มีที่จอด ส่วนมากก็จอดที่แดด ก่อนจะเข้างานเราต้องสแกนก่อน นี่ก็สวัสดี แล้วก็เช็ดความสะอาด และเช็ดถูให้สะอาดเรียบร้อย อันนี้ก็งานที่เราแบบขายของตามนี้เลย ทั้งสองฝั่งนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีของที่เข้าแล้วเราก็ต้องเติมสิ่งที่มีของเราบ้าง มีของคนอื่นบ้าง เราก็ยังไงเราก็ต้องเติม เพราะว่าแบรนด์อื่นเขาไม่มาขายอะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องเติมแบรนด์ตัวเอง เติมแบรนด์ของเขาบ้าง โปรโมทแบรนด์เขาบ้าง โปรโมทแบรนด์ตัวเองบ้างอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้รังเกียจอะไรหรอก ข้อดีข้อเสียเป็น PC มันก็ถามว่าดีไหม ก็น่าจะดีอยู่แหละ คือมันก็ว่างแล้วมันก็ไม่ว่างบ้าง เวลาลูกค้าเยอะเราก็เติมสินค้าบ่อย แล้วก็ต้องรู้ว่าสินค้าตัวนี้มีอะไรบ้าง มีเหล็ก มีสแตนเลส มีอะไรตั้งหลายอย่าง เราก็ต้องเคลียร์ว่าโปรโมทราคาอันนี้ลด 3% ลด 4% ไปอย่างนั้นแหละ เราก็ต้องโปรโมทให้ลูกค้าสนใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ก็ส่วนมากก็น่าจะซื้ออยู่แหละ ก็แค่ไม่เกิน100นะ <laughs> ส่วนมากลูกค้าจะซื้อตัวถูกและตัวที่ราคากลาง เพราะราคาแพงนี่ลูกค้าซื้อไม่ไหวก็เข้าใจอยู่ โอเค แล้วก็มันต้องทำยอดสิ่งที่เขาต้องการด้วย ก็คือถ้าเราทำยอดถึงเนี่ย เงินก็จะกินค่าคอมกินค่าโออะไรก็ว่าไป ถ้าทำยอดถึงนะ ผมก็ไม่บอกว่ายอดเท่าไหร่ เพราะว่ายอดมันแต่ละคนไม่ต่างกัน ส่วนผมนี่ก็ยอดก็หลักหมื่นนะ ก็น่าจะไหวอยู่แหละ ไม่รู้จะทำถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็จะได้เงินอยู่แล้ว แต่ไงเราก็ทำให้สุดฝีมือ นี่ครับ แล้วก็เอาสินค้าอื่นๆที่ไปเติม สินค้าที่ของเข้า ตอนช่วงพักกินข้าวผมก็เช็คก่อนว่าพบตังมาหรือเปล่า โอเค ไอ้ตอนที่ใกล้เลิกงานแล้วผมก็มาดื่มน้ำนิดหน่อย ก็เขาปิดไฟแล้ว <laughs> ก็มืดๆหน่อย เพราะว่าใกล้จะเลิกงานแล้วผมก็มาดื่มน้ำชั่วคราว ที่ก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเปิดแอร์ พอถึงเวลากลับบ้านเราก็มาติ๊กอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็ถึงเวลากลับบ้าน ก็มันอยู่ด้านหลังไง เพราะว่าเราพนักงานต้องอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่ว่าเดินออกหน้าห้างเลย ต้องอ้อมไปด้านหลัง รถเขาว่ารถก็ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ใกล้ๆอยู่ ก็ได้อยู่ อะไร ก็คือได้อยู่ เราก็เดินไป โอเค ก็เลิก3 ทุ่ม ก็รถเยอะหน่อยนะ เพราะว่าก็ขับระวังด้วยนะครับ การขับขี่ อันนี้เราก็ทำยอดได้ ก็ทำขายได้อยู่แหละ ประมาณ10 กว่าชิ้นได้ ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท <laughs> ประมาณนี้ นี่ภาพมันคุมไว้ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับ ผมก็มีพนักงาน PC ก็คุณก็รู้อะไรบ้างในคลิปนี้ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็น่าจะค้นหาเอาเองนะครับ ใน Facebook หรืออะไรนะ ประสบการณ์ผมก็ประมาณนี้เลย
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามไว้นะครับ ผมก็โทษทีที่ไม่ได้อัดคลิปนานไปหน่อย ก็ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวัยทำงานแล้ว เพราะว่าต้องหาตังค์เดี๋ยวนะครับ ก็ตัวลาก่อนนะครับ บาย